สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เรามาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็น 2 สูตรเทียบชนหลักหน่วยบนนะครับเป็น 2 สูตรเทียบชนหลักหน่วยบน ก็จะมีสูตรเก่านะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว 1 สูตรนะครับก็คือสูตรนี้นะครับงวดที่แล้วที่เราคำนวณไว้ งวดที่แล้วลงเทียบชนกับอีก1สูตรนะครับชนกันที่876นะครับแต่ผลรางวัลที่ออก ก็คือ903นะครับ สูตรหนึ่งผิดนะครับตัวชนก็เลยผิดนะครับแต่สูตรนี้เข้ามานะครับหลักหน่วยบนคือเลข3นะครับ สูตรที่เข้าเราก็เอามาพิจารณาต่อนะครับในงวดนี้ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะมีสูตรใหม่นะครับมาเทียบชนให้นะครับ ก่อนที่เราจะมาดูสูตรก็ดูคำเตือนก่อนนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรเก่าก่อนแล้วกันนะครับ สูตรนี้เข้ามางวดแรกจากงวดที่ออก093นะครับเป็นตัวเลข6ตัวนะครับก็เยอะอยู่นะครับแต่เราไม่เอาทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาเทียบชนเอานะครับ ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับ ก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรกแล้วก็บวกด้วยหลักสิบเลขหน้าครั้งที่1 2ครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งนะครับ หลักแสน ก็คือเลข1 10หน้าครั้งที่1 2ครั้งนะครับเลข3แล้วก็หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2เลข8 1บวก3เป็น4นะครับ4บวก3เป็น7 7บวก8เป็น15ได้เลข5 ตัวแรกนะครับเพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับก็จะเป็น8 1 4นะครับ ส่วนตัวนี้ให้บวก6นะครับ4บวก6ได้10ได้เลข0นะครับแล้วก็บวก3อีกทีหนึ่งนะครับได้เลข3 5 8 1 4 0 3นะครับ1 มิยอ66จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับกับสูตรหลักหน่วยบนสูตรนี้นะครับ ถ้า2สูตรนี้มาชนกันนะครับสูตรเก่ากับสูตรใหม่นะครับจากงวดที่ออก417นะครับ ถ้าเอา2สูตรนี้มาชนนะครับแต่ว่างวดที่แล้วอยู่คนละสูตรนะครับ งวดนี้จะชนกันที่567นะครับ3ตัวนะครับกับผลรางวัลที่ออก417นะครับเลข7นะครับหลักหน่วย วันนี้ชนกัน2กับ5นะครับออก52หลักหน่วยนะครับเลข2วันนี้ชนกัน2 3 5นะครับออก8 7 3ตัวที่เข้ามาคือเลข3วันนี้ชนกัน790นะครับออก907นะครับ เลข7วันนี้ชนกันที่6กับ9นะครับ2ตัวนะครับกับผลรางวัลที่ออก906หลักหน่วยนะครับเลข6วันนี้ชนกัน901นะครับ3ตัวนะครับกับผลรางวัลที่ออก019หลักหน่วยนะครับเราเอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับเลข9งวดที่ผ่านมาถ้า2สูตรนี้มาชนกันก็จะชนกันที่เลข1กับเลข3นะครับกับผลรางวัลที่ออก903เลข3นะครับหลักหน่วยบนเดี๋ยวงวดนี้เรามาดูสูตรนะครับว่า จะได้ตัวไหนจะชนกันตัวไหนนะครับสูตรใหม่นะครับ สูตรที่จะเอามาชนสูตร นี้นะครับ จากงวดที่ออก4 1 7นะครับงวดแรกนะครับ1บวก4เป็น5นะครับได้เลข5สูตรนี้เพิ่มไปทีละ1แต้มนะครับทั้งหมด5ตัว5 6 7 8 9นะครับกับผลรางวัลที่ออก4 1 7นะครับ หลักหน่วยบนนะครับตัวที่เข้ามาคือเลข7 5บวก7เป็น12นะครับ2 3 4 5 6ออก6 5 2ตัวที่เข้ามานะครับเลข2 7บวก4เป็น11นะครับได้1 2 3 4 5 6 8 7 3ตัวที่เข้ามาคือเลข3 3บวก4เป็น7นะครับ7 8 9 0 1กับผลรางวัลที่ออก907นะครับเลข7กับหลักหน่วย6บวก0นะครับได้6 6 7 8 9 0นะครับกับผลรางวัลที่ออก906 7บวก1นะครับเป็น8 8 9 0 1 2นะครับกับผลรางวัลที่ออก019นะครับตัวที่เข้ามาคือ เลข9ก็ของงวดที่ผ่านมานะครับ2บวก7เป็น9 9 0 1 2 3นะครับเพิ่มไป กับผลรางวัลที่ออก903เลข3นะครับเข้ามานะครับที่หลักหน่วยนะครับอันนี้เป็นสถิติของสูตรนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับสถิติเข้ามา7งวดนะครับ7งวดล่าสุดเดี๋ยววันนี้เราลองมาดูแล้วก็มาเทียบชนกันดูนะครับกับสูตรเก่า ของงวดนี้นะครับ6บวก1เป็น7นะครับ ได้เลข7เพิ่มไปทีละ1แต้มนะครับก็จะเป็น8 9 0 1ทั้งหมด5ตัวนะครับ1 มิย66ตัวไหนจะมานะครับจะมีมาหรือไม่นะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับเป็นสูตรหลักหน่วยบน5ตัวก็เยอะอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาเทียบชนกันเอานะครับเราไม่เอาทั้งหมดนะครับ วัดใจที่ตัวชนนะครับตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับ2ตำแหน่งก็คือหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1แล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่2นะครับ ถ้าเรามาเทียบชนกันดูนะครับ2สูตรนี้ ตัวที่ชนนะครับ เลข7ไม่มีนะครับมีเลข8เลข9ไม่มีมีเลข0แล้วก็เลข1วันนี้ชนกัน3ตัวนะครับ801นะครับ ชนกันที่ 8 0 1 3 ตัวนะครับ 1 มิย.66 จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับเป็นสูตรหลักหน่วยบน สถิติเทียบชนจากงวดที่ออก417ก็7งวดติดนะครับที่เข้ามานะครับแต่ สูตรที่2เป็นสูตรใหม่นะครับเพิ่งลงงวดแรกนะครับเอามาชนกับสูตรเก่าดูนะครับว่า ถ้าทั้ง2สูตรไม่ผิดนะครับมันก็จะมาที่ตัวชนนะครับแต่ว่าถ้า สูตร1สูตรใดผิดนะครับ ตัวชนก็จะผิดนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับงวดนี้ ถึงความน่าจะเป็นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ